ทำตามนี้ถ้าต้องการสวดพระคาถาเงินล้านให้ได้ผลเร็ว กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะคาถาเงินล้านนั้นเป็นคาถา ทั้งพุทธานุสติเป็นทั้งธรรมานุสติเป็นทั้งสังฆานุสติเป็นทั้งเทวดานุสติ เป็นทั้งศีรานุสติ ทำไมถึงได้กล่าวเช่นนั้น ก็เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าประทานให้กับหลวงพ่อวัดท่าซุง ถ้านึกถึงตรงนี้จัดเป็นพุทธานุสติถ้าเราถวายเพื่อรักษาน้ำใจ ไม่ให้เกิดกิเลสกินได้จะเป็นธรรมานุสติ คือปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อหลวงพ่อวัดท่าซุงนำมาบอกกล่าวถ้าเรารำลึกถึงหลวงพ่อด้วย ก็จะเต็มสังขารนุสติ การที่รับอนุญาตให้ได้ใช้พระคาถาเงินล้านอย่างเต็มที่นั้นเป็นความเมตตาของธัญญาซึ่งท่านเป็นเทวดาก็จัดเป็นเทวดานุสติ ถ้ากล่าวว่าทำไมถึงเป็นศีลาสีแลกแล้วก็เพราะว่าแสมคือการต้องบังคับตนให้อยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์ของการปฏิบัติ อาตมาก็ขอให้โยมบังคับตัวเองภาวนาให้ได้วันละ100จบ ถ้ารู้สึกว่ามากเกินไป หรือยาวเกินไป ก็ซอยออกเป็นระยะ ให้เป็นระยะเวลาที่เราสะดวกอย่างเช่นในช่วงเช้า36กลางวัน36ตอนเย็น36จบเป็นต้น ในเมื่อเราตีกรอบอยู่ในลักษณะอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกา ที่เรากำหนดเอาไว้แล้ว ก็เปรียบเทียบได้กับการรักษาศีล จึงเป็นศีลานุสติไปด้วย ถ้าหากเราจะทำให้ยิ่งมากกว่านั้น ก็ยกกำลังใจของเราขึ้นไปกราบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพาน หรือว่าไปกราบองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าบนพระนิพพาน ไปสวดพระอากาศ ถ่ายเงินล้านด้วยถวายบูชาต่อพระองค์ท่าน ถ้าอย่างนั้นแล้วเราก็จะได้อุปติสติ ก็คือระลึกถึงพระนิพพานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งประการ ดังนั้นในเรื่องของตัวบทพระคาถานั้นสำคัญตรงที่ว่าเราทำเป็นหรือไม่ ถ้าทำเป็นก็จัดเป็นกองฐานใหญ่ทั้งสิ้น ขณะเดียวกันก็จะต้องทำให้อารมณ์ของการภาวนาของเราทรงตัว มั่นคง จะเอาถึงระดับชั้น ก็เป็นไปได้ไม่ยาก จะเอาทิพย์จากก็จะมาแค่กำหนดใจ นึกถึงตัวพระคาถาขึ้นมาทันที ขึ้นมาทีละคำ ทีละคำ เวลาเราภาวนา เห็นพระคาถาชัดเจนเท่าไหร่ ก็เห็นผีเทวดาได้ชัดเจนเท่านั้น หรือจะเอาให้หลุดพ้น ก็ยกกำลังใจขึ้นมาถวาย เป็นพุทธบูชา บนพระนิพพานเป็นต้น เรื่องทั้งหลายเหล่านี้จึงอยู่ที่พวกเราว่าจะมีเคล็ดลับวิธีการพลิกแพลงในการกระทำลักษณะอย่างไร ถ้าเราสามารถภาวนาได้อย่างต่อเนื่อง จากที่อาตมาเคยทำมาด้วยตนเองนั้น ก็คือประมาณ2 เดือน ผลของพระคาถาก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ อย่างที่วันนี้มีพระภิกษุท่านมารายงานว่า ท่านทำพระคาถาแล้วได้ผลอย่างที่พระอาจารย์นั้น คืออาตมาได้บอกไว้จริงๆ ซึ่งตรงกับจุดที่ก่อนหน้านั้นได้ยินกับท่าน ด้วยว่าท่านสามารถก้าวล่วงวิจิตกิจฉา คือความลังเลสงสัยในสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอก แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำจนเกิดผลในเรื่องของพระคาถานั้น เป็นเรื่องของคนจริง กำลังใจจะมุ่งมั่นทำจริงจัง สม่ำเสมอ ถ้าขาดความจริงจังสม่ำเสมอแล้ว โอกาสที่จะใช้ภาขาให้ได้ผลนั้น ก็จะเป็นไปโดยยาก โดยเฉพาะถ้าต้องการเห็นผลเร็ว ก็อย่าลืมหายใจเข้า หายใจออก ให้พระคาถาไหลตามลมหายใจเข้าออกด้วย ให้ตัวพระคาถาไหลตามลมหายใจออก มาจนสุดถ้อยคำภาวนาแล้วหายไป หรือลมหายใจที่เราหายไป ก็อยากได้ตกอกตกใจไปเลย เพราะว่าเป็นธรรมดาของระดับสติจิต ยิ่งดิ่งลึกมากเท่าไหร่ อาการรับรู้ภายนอกก็น้อยลงเท่านั้น ให้เราทำใจสบายๆ ว่าถึงไต่ลงไปตอนนี้ เราก็ภาวนาอยู่ เราก็จะต้องไปตีลม หายใจเบาลงเบาลง ให้รู้ว่าลมหายใจเบาลง ลมหายใจหายไป ให้รู้ว่าลมหายใจหายไป คำภาวนา ให้ไปรู้ว่าคำภาวนาหายไป เอากำลังใจจดจ่อแน่วนิ่ง อยู่กับอารมณ์ใจ เฉพาะหน้าที่จะทำเท่านั้น ท่านทั้งหลาย ส่งสมาธิจิตให้ลึกขึ้นไปยิ่งขึ้นไป อย่างที่ท่านต้องการโอวาทธรรม พระครูวิลากาญจนธรรม ผู้ก่อตั้งสำนักสงฆ์เกาะพระฤาษี คนสวดพระคาถาเงินล้านได้อย่างไร ให้สำลิดผล เวลาสวดพระคาถาเงินล้าน สวดเสร็จแล้วให้กรวดน้ำโดยใช้บทกรวดน้ำ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตะโย จากนั้นอธิษฐานจิตว่า ขออานิสงส์พ้นจากที่เป็นทุกข์ กระทำไปนี้จงมีแต่ผู้ที่เป็นปู่ย่าตายาย บิดามารดาสามีภรรยา บุตรธิดาญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ เจ้าบุญนาย คุณเจ้ากรรมนายเวร เจ้าโลกเจ้าภัยของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ในภพใด ขอให้ได้รับกุศลโดยทั่วถึง อิมินาปุญญกรรมเมนะ นิพพานังปรมังสุขัง อนาคเตละกาเล ขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งนิพพาน ด้วยบุญแห่งการกระทำ อันเป็นบุญกุศลในอนาคตการเบื้องหน้านี้เถิด เวลาสวดพระคาถาเงินล้าน ท่านควรสวดอย่างน้อย9จบ เป็นประจำอย่างต่อเนื่องก็ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรสวดล่วงไป30จบ หรือถ้าตกระกำลำบากจริงๆ ชีวิตวิกฤตมากๆ สวดพระคาถาวันละ108จบ และเมื่อท่านสวดพระคาถาเสร็จแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานกล่าวดังนี้ ขอบุญบารมีแห่งพระคาถาเงินล้าน หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ โปรดบันดาลให้แล้วอธิษฐานตามที่เราปรารถนาที่จะให้เกิดขึ้น และต้องเป็นเรื่องเดียว รับรองว่าจะได้รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตนเอง ในเวลาไม่นานนัก อธิษฐานพิเศษ เมื่อดวงตกให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ตั้งนะโม3จบ ตั้งจิตให้นิ่ง แล้วอธิษฐานดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลและอายุ ขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกทั้งเทวดาที่คุ้มครองจงได้โปรดสงเคราะห์ระงับกรรม ที่เป็นอกุศล ที่มาตัดหลอดชีวิตอายุการใช้งาน การเงิน ความสุขในครอบครัวไว้ก่อน เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสสำเร็จประโยชน์ในทุกสิ่ง เพื่อที่จะได้บำเพ็ญบารมี ทานศีลภาวนา ในการอันสมควร และขอให้บริวารอยู่ในปกครองอุปสรรคในการกิจการทำงาน การเงินของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าทุกคนจงโชคดี หากท่านตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่เกิน3เดือนชีวิตเปลี่ยนไปในทางรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ คิดสิ่งใดถูกต้อง ถูกทาง เงินไหลนองทองไหลมา ร่ำรวยทรัพย์ ร่ำรวยสุขภาพ แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ชอบ พบแต่สิ่งที่ดีอันประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทุกสิ่ง เป็นบุญแล้วจะเห็นทางออกของชีวิต ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีหลวงพ่อลิงดำ บารมีหลวงพ่อวัดบางนมโค จงมาอำนวยอวยชัยท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนา มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ